ยินดีต้อนรับสู่ช่องนักรบไม้กระดก นวัตกรรมนะครับกังหันลมก้าวไกลทิศทางไทยบนเวทีสากลก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าตอนนี้นะครับเรื่องของการเมืองก็อย่างที่เราทราบนะครับโอ้โหเรียกว่าร้อนแรงนะเป็นอย่างมากและก็อย่างที่บอกว่าใน โลกนี้นะครับประเทศไทยไม่อยู่เป็นประเทศเดียวนะครับเราต้องเชื่อมความสัมพันธ์กับต่างประเทศไม่ว่าจะเป็นการค้าการขายเรื่องการเชื่อมความสัมพันธ์มิตรภาพนะครับแล้วก็มีการนะครับเซ็นสัญญาอะไรต่างๆที่ร่วมนะครับอยู่บนโลกใบนี้ซึ่งแน่นอนครับว่าหลายๆคนอาจจะมองว่าเอ๊ะต่างประเทศนะครับไม่ได้มีความสำคัญอะไรประเทศไทยประเทศไทยไม่ต้องไปสนใจไม่ต้องไปใส่ใจอะไรคำถามคือคุณรู้หรือเปล่าว่ารัฐบาลไทยไปเซ็นสัญญาอะไรไว้บ้างไปเซ็นสัญญาร่วมอะไรกันไว้บ้างถ้าคุณบอกว่าเฮ้ยวันนี้ไม่ต้องไปสนใจคุณก็ต้องไปบอกกับรัฐบาลว่าให้ไปยกเลิกสัญญาทั้งหมดแล้วก็ไม่ต้องเซ็นแล้วก็ให้ประเทศไทยนะครับอยู่แค่ ประเทศเดียวไม่ต้องสนใจประเทศอื่นไม่ต้องทำการค้าการขายไม่ต้องติดต่อประชาสัมพันธ์อะไรกับประเทศอื่นเลยหรือเชื่อมความสัมพันธ์กับประเทศอื่นเลยวันนี้ก่อนที่คุณจะพูดว่านะครับไม่ต้องไปสนใจต่างประเทศคุณไปบอกกับนายกรัฐมนตรีว่าไม่ต้องไปติดต่อนะครับไม่ต้องไปเชิญชวนให้คนต่างประเทศนะครับ ประเทศต่างๆเนี่ยเข้ามาลงทุนนะครับเพราะวันนี้นะครับนายกบินไปเนี่ยเสียเงินไม่รู้เท่าไหร่นะครับแต่ก็ไม่มีใครมานั่นก็เพราะว่าสายสัมพันธ์นั้นมันไม่ได้ดีหรือเปล่า การที่เรียกว่ารัฐบาลเองนะครับ ต่างประเทศเนี่ยไม่ได้ให้ความเชื่อมั่นในรัฐบาลประเทศไทยหรือเปล่านะครับมันสะท้อนอะไรให้เราเห็นหรือเปล่าอย่าคิดว่าเฮ้ยวันนี้เราไม่ต้องสนใจต่างประเทศเราไม่ต้องสนใจประเทศอื่นเราอยู่กับประเทศไทยนะครับประเทศอื่นไม่ใช่พ่อใช่แม่เราสักหน่อยทำไมเราต้องไปสนใจก็ลองคิดดูว่าถ้าไม่สนใจนายกรัฐมนตรีของประเทศไทยจะบินไปประเทศนั้นบินไปประเทศนี้บินไปประเทศนี้เพื่อเชิญชวนเขามาลงทุนหรอครับลองถามตัวเองดูครับนวัตกรรมนะครับกังหันลมก้าวไกลทิศทางไทยบนเวทีสากล การรับเชิญจากมหาวิทยาลัยเมลเบิร์กนะครับเพื่อเข้าร่วมแสดงวิสัยทัศน์ในทางความคิดและทางการเมืองของนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์ในเดือนกรกฎาคมมีนัยยะลึกซึ้งในจังหวะก้าวเหมือนกับเป็นจังหวะก้าวของนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์ทั้งที่แท้จริงแล้วเป็นจังหวะก้าวของพรรคก้าวไกลไม่เพียงต่อการเมือง ในประเทศหากแต่ในทางสากล ความน่าสนใจก็คือการจัดกิจกรรมของมหาวิทยาลัยเมลเบิร์นนะครับแห่งออสเตรเลียครั้งนี้เน้นอย่างเป็นพิเศษไปยังเอเชียเป็นเอเชียอาคเนย์เป็นเอเชียอาคเนย์และโดยเฉพาะต่ออาเซียน หากประเมินผ่านองค์ปาฐกนะครับ หากประเมินผ่านองค์ปาฐกถานะครับแต่ละท่านที่จะสัมผัสได้ในความเชี่ยวชาญการเชิญนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์จึงเป็นการให้เกียรติเป็นอย่างสูงในทางการเมืองและในทางวิชาการ ยิ่งเมื่อมองทะลุนะครับนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์ไปยังพรรคก้าวไกลยิ่งเท่ากับให้ความสำคัญเป็นอย่างสูงทั้งในแง่ของพรรคนะครับคิดอย่างไรและรวมถึงผลสะเทือนต่อภูมิภาค การเสนอแนวทางบทบาทของกังหันลม แทนที่จะดำรงอยู่เพียงไผ่ลู่ลมก็จะแหลมคมอย่างยิ่งนะครับ อยู่แล้วในเชิงนวัตกรรม ข้อเรียกร้องในปาฐกถาอำนาจกลางยิ่งท้าทายเป็นอย่างสูง มิได้เป็นเรื่องแปลกที่นายพิธา ลิ้มเจริญรัตน์จะดำรงอยู่ในลักษณะอันเป็นตัวแทนในทางความคิด ทั้งในฐานะที่เป็นคนรุ่นใหม่ หากที่สำคัญก็คือทิศทางของพรรคก้าวไกล อาจจะมองว่าเป็นทัศนคติส่วนตัวของนักการเมืองไทยคนหนึ่งนะครับ แต่เชื่อมนะครับองค์ประกอบภายในพรรคก้าวไกลก็มีความหมาย ความหมายในที่นี้สะท้อนให้เห็นว่าพรรคก้าวไกลมีความมุ่งมั่นไม่เพียงแต่ในการปฏิรูปประเทศภายใต้หลักการใหญ่ในแนวเศรษฐกิจที่จะให้อำนาจอยู่ในมือของประชาชนอย่างแท้จริง หากอำนาจนั้นยังนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงอย่างเป็นรูปธรรมทั้งในเรื่องของทลายการผูกขาดตัดวงจรอุบาทว์แห่งรัฐประหาร และวางรากฐานกระจายอำนาจอย่างแท้จริง ข้อเสนอที่สะท้อนอันปรากฏผ่าน 300 นโยบายในเบื้องต้น จึงมิได้เป็นเรื่องของคนใดคนหนึ่ง หากเป็นพลังรวมหมู่ เพียงแต่สะท้อนผ่านนายพิธา ลิ้มเจริญรัตน์เท่านั้น การเคลื่อนไหวของพรรคก้าวไกล ไม่ว่าจะมองผ่านตัวบุคคล ไม่ว่าจะมองผ่านพรรค จึงดำเนินไปอย่างเป็นสัญลักษณ์ ยืนยันว่ามิได้จบลงอย่างง่ายดายเพียงขบวนการของการยุบพรรค เป็นตัวอย่างที่พรรคก้าวไกลเรียนรู้จากพรรคไทยรักไทย พรรคพลังประชาชน พรรคเพื่อไทยสัมผัสได้จากก้าวย่างของพรรคอนาคตใหม่มายังพรรคก้าวไกล เพื่อเป็นคำถามว่ามาตรการยุบพรรคมิได้เป็นจุดสิ้นสุดสำหรับขบวนการทางการเมืองที่พร้อมปักธงทางความคิด อันนี้ก็คือเป็นข้อมูลในการวิเคราะห์เอาไว้ว่า เอ๊ะ การที่คุณพิธาเองได้รับเชิญไปในงานระดับโลกนะครับ ในต่างประเทศต่างๆเนี่ย มันสะท้อนอะไร มีอะไรอัปเดต มีอะไรเคลื่อนไหว มีอะไรคืบหน้า เดี๋ยวอัปเดตฟังครับ